มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะสวนหน่อยๆเพิ่นอีกเนาะค่ะพี่น้องของอบตเขียว ป๊าด กำลังหน่วยยาวอากหลากเลยพี่น้องจ้ะ บักบวบจ้ะ สร้างลางเลยพี่น้องเบิ่งมันออก เบิ่ง กำลังงามของเพิ่นเลยพี่น้อง ของดักแมงวันทองเพิ่นบ่น่ะ ละวันแมลงวันทอง เบิ่งเขาเห็ดเขาทางเพิ่นไหมพี่น้อง ผลผลิตเพิ่นกำลังออก มีแต่หน่วยงามๆของเพิ่น ต้นต้นเอ็นเตีนพี่น้อง โอ้ เขาทางเพิ่น คุ้มพักให้พร้อมได้พี่น้องนี่ คุ้มให้มันแดดลำไร ผลผลิตเพิ่น งามของเพิ่นกำลังออก เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างใน ความคืบหน้าของเพิ่นเป็นแบบใดรอบนี้ โอ้สะอ่อนเต็มเลยบักบวบเพิ่นละพี่น้องจ้ะ ต้นต้นเอ็นเตียน ยังงามคือเก่าอยู่ ผักเพิ่น ขนากำลังออกเมื่อนั้นมาถ่ายบ่ท่านมี กระแปะไปเรื่อยๆของเพิ่นโอ้ยสะอ่อนตั้งแต่บักบวบเพิ่นดอกพี่น้อง เห็นบ่ เมื่อนั้นเพิ่นฉีดบักพริกเพิ่นพี่น้องงามขึ้นเลยนี่ เพิ่นฉีด อันนี้เพิ่น ไอ้น้ำมักเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอง เบิ่งดอกกากสากเลย อู้ เพิ่นสิพา เพิ่นก็ลงไม้ของเพิ่นเรื่อยๆอย่างสิพี่น้องเบิ่งตัวอย่างเพิ่นเด้อ ที่เพิ่นหน่อยๆเฮ็ดต้องลองแต่งแรง เพิ่นกำลังลงไม้ ขยับขยายออกเรื่อย คงเพิ่น ปานน้อยๆเอาเจาะเอแจะไว้นี่ เฮ็ดไว้ก็พอได้กินของเพิ่นที่ที่ที่บ่กว้างที่แคบๆผักแป้นนี่พี่น้อง พุ่น ของเพิ่นเฮ็ดไว้ เข้าท่าเข้าทางของเพิ่นนี่ มีสารพัดอย่าง ปลูกไว้กินอย่างสิล่ะพี่น้องดี มีครบทุกอย่างเราไม่ต้องซื้อ ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย ตอนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศเพิ่นกำลังออกดอกงามงามพี่น้อง กำลังชูช่อ เพิ่นเห็ด เขาทางอู้นี่ออกหน่วยแล้วตัวนี้พี่น้อง กำลังออกหน่วยเพิ่น ดก พืชกินอึดอยากของเพิ่นตาสะอ่อน ปลูกกุยาง เพิ่นสีดน้ำมัก เฮ็ดเองพี่น้อง เทิงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทิง อ่า ไข่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเทิงน้ำมักเศร้าเขา สารพัดเพิ่นเฮ็ดของเพิ่น ของอบตเขียวเพิ่น เขาท่าของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดไว้ข้างเฮือนเพิ่น จะเป็นเล้าไก่ เฮ็ดไว้แป้เฮือนเพิ่นเฮ็ดอย่างดีของเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นคอกวัว ความสุขเล็กๆน้อยๆของ ไอ้บ้านนอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องวิธีบ้านๆวิธีในชนบท หอมเพิ่นก็งามงามจ้ะพี่น้องจ้ะ พาพี่น้องเบิ่งหอม หอมแบงเพิ่น บ่ได้ซื้อคนกินพี่น้องเอ้ยจะเป็นเพิ่นเฮ็ดดีของเพิ่น ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวสิคอยพอกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างของเพิ่นนี่ กำลังคืบหน้าไปอย่างดี